ครับ สวัสดีพี่น้องดีสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เต็นท์ธรรมนูญยนต์นะครับ ครับ ขอนำเสนอครับ ตัวนี้ NPR ครับ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบแรง รถห้างครับ ตัวนี้รถห้างแท้ครับ จดทะเบียนปีห้าสอง ขณะยังติดเครื่องนะครับเงียบมากเลยเครื่อง ตัวนี้เป็น NPR หนึ่งร้อยห้าสิบแรง ช่วงห้าเมตรนะครับ ตัวนี้ห้าเมตรเต็มเลยครับห้าเมตรเต็ม รถเก็บงานใหม่ครับ เพราะว่าสาดสีรอบนอกครับ สาดสีรอบนอก กระบะใหม่นะครับ กระบะใหม่คาโก้ใหม่ครับ เก็บงานใหม่ทั้งคัน ตัวนี้เป็นยางแปดสองห้านะครับ ยางแปดสองห้า ขอบสิบหกครับ ยางแปดสองห้าขอบสิบหก รถ สวยครับ ตัวนี้สวย ใครที่หาห้าเมตร NPR หนึ่งร้อยห้าสิบแรง NPR ห้าสิบแรง ตัวนี้ข้างในครบครับ ในครบ ไม่น้อยครับ ตัวนี้ไม่น้อย เฟอร์นิเจอร์ครบ เครื่องเงียบ เอกสารพร้อมครับ เอกสารพร้อม เอกสารพร้อมโอนครับ ตัวนี้จัดแน่นได้ครับ ตัวนี้จัดแน่นได้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าครับ ยอดจัด จัดได้ห้าสิบถึงห้าสิบห้านะครับ ตัวนี้ยอดจัดครับ คัดทรงคัดซี ดูเลยครับ คัดทรงคัดซีสวย แหนบเนิบ เสริมเป็น เสริมนิดหน่อยครับแหนบ ถ้าไม่บรรทุกมากก็แปดเก้าตันก็ไม่ต้องเสริมอีกครับ กระบะใหม่นะครับเพียกพวกตรงขางเป็นเหล็กหมดนะครับ ตอนนี้เหล็กหมด โดยรวมสวยนะครับ คัดซีสวยมากเลย ตอนนี้ พื้นเหล็กครับ พื้นเหล็ก จัดสวยครับตัวนี้ ใส่ข้อขึ้นไปสวยมากครับ โดนเผินตัวนี้ยังสวยเลยครับตัวนี้ รถจอดอยู่ที่ตำบลนนจนนะครับอำเภอกุลัง กุลัง แอร์ power ครับ แอร์หนาวแล้วครับ ตัวนี้แอร์เย็นมากเลยครับ ข้างในครบครับ ข้างในครบ ข้างในครบ สวย ขณะนี้ติดเครื่องเลยครับ เครื่องแน่นเลยครับ ยังไม่ได้ล้างครับนี่นี่ เพิ่ง ออกจากร้านสีมา ช่วงนี้ห่างเหินห่าง การไลฟ์ครับก็เลยรีบหน่อยยังไม่ได้ล้างเครื่องเลย ตัวนี้ราคาเบาๆครับ หกแสนครับตัวนี้หกแสน ต่อได้ลดได้ครับ ถ้าลูกค้าอยากได้คอก เพิ่มตังอีกนิดหน่อยครับคอกเหล็กแป๊บประปาคอกสูง จัดให้ครับจัดให้ ตัวนี้ดาวไม่ถึงแสนครับ อย่างมากก็แสนครับยอดดาวครับ เครื่องรับประกันครับเครื่องรับประกัน เป็นเบรกคาร์ด รับประกันครับตัวนี้เช็คระยะเป็นของเหลวเปลี่ยนให้หมดครับ โดยภาพรวมใช้ได้ครับ เอกสารพร้อมนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ที่เต็นท์ธรรมนนท์ยนต์ครับ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า ครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เยี่ยม